สวัสดีครับเทรนเนอร์วิคนะครับ ขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับ วันนี้ผมมาในหัวข้อเปลี่ยนท่าไม่น่าเบื่อ เปลี่ยนท่าในที่นี้นะครับ หมายถึงท่ารักหรือท่าที่เราใช้ในการมีเพศสัมพันธ์นะครับ สาวๆ คนไหนเคยเป็นไหมครับ ที่เวลามีอะไรกับแฟนทีทำการบ้านกับแฟนทีทำแต่ท่าเดิมๆนะฮะมิชชันนารีกับมิชชันนารีตลอด doggy กับ doggy ตลอด บางคนชอบท่าหมาก็ท่าหมาตลอดอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าทำซ้ำๆคบกันมานานๆนะฮะ เป็นปี 2 ปี 3 ปี 5 ปี 10 ปีเนี่ยแล้วทำแต่ท่าเดียวเนี่ยหนึ่งเลยนะครับ มันจะเกิดความเบื่อหน่ายในกันและกัน แล้วมันจะเกิดความขี้เกียจในการที่เราจะมีเพศสัมพันธ์กันนะครับ ดังนั้นถ้าคู่ไหนเนี่ยดำเนินรอยการมาแบบ 1 ปีท่าเดียว 10 ปีท่าเดียวเนี่ยลองเปลี่ยนดูบ้าง ลองปรับท่าเปลี่ยน การวางขาเปลี่ยนการวางแขนเปลี่ยนจากนอนตะแคงเป็นนอนหงายนอนหงายเป็นนอนคว่ำนอนคว่ำเป็นนั่งตักบ้างนะฮะบางทีมันจะทำให้อารมณ์ความตื่นเต้นของเราเปลี่ยนไปแล้วอยากมีเพศสัมพันธ์ต่อกันมากกว่าเดิมนะครับหลายๆคู่มีปัญหาว่าทำไมผู้ชายไม่ทำการบ้านทำไมอยากทำการบ้านน้อยลงหรือตัวผู้หญิงเองไม่อยากจะทำการบ้านกับแฟนเนี่ยนะครับบางทีคุณลองนึกย้อนกลับไปดูว่าคุณเป็นอีกคู่หนึ่งหรือเปล่าที่แบบมีปัญหาทำอะไรซ้ำๆที่เดิมๆท่าเดิมๆมันน่าเบื่อนะฮะดังนั้นเลยข้อ 1 ข้อดีของการที่เราจะเปลี่ยนท่ารักในแต่ละครั้งที่เราทำการบ้านกันเนี่ยมันจะช่วยสร้างความตื่นเต้นให้คืนกลับมาเซ็กสำคัญที่สุดคือความตื่นเต้น ถ้าเราไม่มีความตื่นเต้นต่อกันและกันเมื่อไหร่ นั่นแปลว่าเซ็กของเราจะเซ็ง เซ็กของเราจะน่าเบื่อเมื่อนั้นนะครับ ดังนั้นเราต้องหมั่นปรุงรส หมั่นเติมความแปลกใหม่ หมั่นสร้างความตื่นเต้นอยู่เสมอ วันนี้ผมมีตัวอย่างการพัฒนาท่าธรรมดาให้มันตื่นเต้นขึ้นมาฝาก อย่างเช่น คู่รักบางคู่นะฮะ ชอบทำท่า doggy ท่า doggy คืออะไร ท่า doggy คือท่าที่ผู้หญิงทำท่าเหมือนคลานอยู่หรือหมอบอยู่ แล้วผู้ชายคุกเข่าสอดใส่จากทางด้านหลังใช่ไหมฮะ ปกติผู้หญิงก็จะคลานเหมือนหมอบอย่างนั้นนะผู้ชายก็คุกเข่าทำไปทำไปจนถึงจุดสุดยอด อันเนี้ยเขาเรียกว่าแบบธรรมดา ถ้าสาวๆอยากจะเพิ่มความ advance นะครับ บางทีนะฮะเราอาจจะเป็นฝ่ายขยับเองบ้างอย่างเช่นตอนผู้ชายเขาทำช้าลงหรือเขาพัก คุณเป็นฝ่ายที่ขยับสะโพกเข้าออกเข้าออกบ้างนะฮะหรือลองเปลี่ยนใหม่จากที่คุณคลานอยู่อย่างนี้นะฮะคลานอยู่แบบนี้นะครับคุณอาจจะหมอบลงไปเหมือนกระต่ายโด่งก้นให้มันโด่งขึ้นมานะฮะสัมผัสที่น้องเคกับน้องสาวมันจะถูกทัชกันเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนมุมเปลี่ยนองศาไปความเสียวมันก็จะแตกต่างขึ้น ความตื่นเต้นมันก็จะเปลี่ยนไปนะฮะหรือบางทีอย่างผมเป็นผู้ชายเนี่ยถ้าสมมุติผู้หญิงเขาคว่ำตัวหมอบลงไปเนี่ยบางทีผมจะดึงแขนผู้หญิงสองข้างมาถือเอาไว้นะฮะมันก็จะกลายเป็นว่าแทนที่ผู้หญิงจะหมอบหรือคลานอยู่ที่พื้น ผู้หญิงก็จะกลายเป็นว่าถูกดึงแขนให้อยู่ในท่าแบบนี้นะฮะ แล้วพอเปลี่ยน position เนี่ยผู้หญิงจากการที่ตอนแรกเอามือเท้าพื้นอยู่ควบคุมตัวเองได้ แล้วกลายเป็นถูกผู้ชายดึงข้อมือสองข้างไปไว้ด้านหลังแบบนี้นะฮะจะกลายเป็นเหมือนผู้หญิงคุกเข่าแล้วลอยหน้าอกลอยขึ้นมานะฮะแทนที่จะ น่าเบื่อมันจะกลายเป็นตื่นเต้นมากกว่าเดิมผู้หญิงเหมือน control ตัวเองไม่ได้ควบคุมตัวเองไม่ได้ให้ผู้ชายเป็นฝ่ายดึงและขยับขยับนะฮะแทนที่จะเป็น doggy ธรรมดากลายเป็นตอนนี้เหมือนกลายเป็นนางกินนารีโดนพานบุญโอบอุ้มขึ้นมาบินขึ้นฟ้าไปด้วยกันความเสียวมันก็จะเพิ่มมากขึ้นความตื่นเต้นมันก็จะเพิ่มมากขึ้นสาวๆอยากรู้เคล็ดลับการพัฒนาท่าธรรมดาธรรมดาที่มันน่าเบื่อที่เราเคยทำทุกวันเนี่ยไปเป็นท่า advance ไปเป็นท่าที่มันตื่นเต้นขึ้นเสียวขึ้นถึงจุดสุดยอดง่ายขึ้นเนี่ยนะฮะผมมีสอนอยู่ในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า Bed Advance นะครับ1บทเรียนในนั้นจะสอนเรื่องการพัฒนาท่า basic ให้เป็นท่า advance ท่าง่ายให้เป็นท่ายากท่าที่ไม่เสียวให้เป็นท่าเสียวเนี่ยนะฮะทั้งหมดในคอร์สเลยมี10บทเรียนแต่1บทเรียนจะสอนเรื่องท่ารักแบบนี้นะฮะใครสนใจดูจบแล้วทักมาที่ LINE แอดด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ LINE @trainervic นะครับบอกว่าอยากเรียน Bed Advance นะฮะนอกจากบทเรียนพัฒนาท่ารักนะครับยังมีบทเรียนการใช้ปากขั้นเทพการอยู่บนขั้นเทพนะฮะอยู่บนแบบเสียวซ่านวิธีการจูบแบบต่างๆให้เกิดความตื่นเต้นการอาบน้ำให้ผู้ชายทำยังไงฟอกสบู่ให้ผู้ชายทำยังไงนวดให้เขายังไงให้เขาไม่อยากไปเที่ยวอาบอบนวดอีกเลยให้เขาติดในรถมือเรานะฮะอันนี้ทั้งหมดมีสอนอยู่ในคอร์สที่ชื่อว่า Bed Advance สาวๆคนไหนอยากแซบอยากให้ผัวอยู่ติดบ้านอยากให้แฟนไม่หนีไปเที่ยวนอกบ้านนะฮะเรียน Bed Advance เนี่ยเป็นตำราเด็ดไว้ปราบพยศแฟนคุณให้อยู่ติดบ้านติดมือคุณติดปากคุณไปไหนไม่รอดเลยนะฮะอ่ะอันนี้เมื่อกี้ท่าแรกคือ doggy ที่ผมยกตัวอย่างนะฮะอีกท่าหนึ่งที่มันจะเปลี่ยนแปลงแล้วมันทำให้อารมณ์เปลี่ยนได้แค่เพียงแค่ยกขาคือท่าอะไรรู้มาท่า missionary missionary คือท่าที่ผู้หญิงนอนหงายถ้าคุณนอนหงายเหยียดขาตรงๆความรู้สึกเวลาผู้ชายสอดใส่เข้าไปก็จะเป็นแบบหนึ่งแต่คุณลองดูถ้าวันไหนเขาสอดใส่เข้าไปแล้วคุณอ้าขาออกนะฮะหรือคุณยกขาออกไปเกี่ยวเอวเขาเนี่ยความแนบแน่นมันจะเพิ่มมากขึ้นความเสียวความลึกมันจะเพิ่มมากขึ้นแค่คุณอ้าขาออกหรือคุณเอาขาไปเกี่ยวรอบเอวรอบก้นเขาไว้เนี่ยนะฮะน้องเคมันก็จะดันเข้าไปได้ลึกขึ้นผู้ชายก็จะขยับเข้าไปได้ลึกขึ้นสัมผัสภายในมันก็เปลี่ยนเห็นไหมนอนเฉยๆเสียวแบบนึงยกขาเสียวแบบนึงเกี่ยวเอวเสียวอีกแบบนึงเห็นไหมฮะท่ารักธรรมดาเราสามารถปรับให้มันเป็นท่าที่ตื่นเต้นได้และมันจะทำให้คุณและเขาอยากทำการบ้านต่อกันมากกว่าเดิมนะฮะอยากสร้างความตื่นเต้นให้กันและกันมากกว่าเดิมช่วยกันเรียนรู้ช่วยกันค้นพบสิ่งแปลกใหม่มากกว่าเดิมใครมีคำถามสงสัยข้องใจในเรื่องเพศสัมพันธ์อยากจะมีความรู้หรืออยากจะเรียนคอร์สออนไลน์นะฮะมาคุยกับผมได้ตลอดเวลาทักมาที่ LINE @trainervic เทรนเนอร์วิคที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับแล้วเจอกันครับ